ทุกคน ผมเจอมันเป็นซอกใต้เพิงหินจะมีรูเข้าอยู่ ไม่รู้เป็นถ้ำหรือเปล่านะ เจอปะ เจอปะ หรือจะเป็นที่กบดานมันหรือเปล่าทุกคน พี่ไปดูกันว่าตรงโพรงไม้มันจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะ ซึ่งผมคิดว่าเป็นที่ที่มันสามารถกบดานได้ แล้วก็ใต้โพรงไม้มันเป็นร่มๆนะทุกคน ไป เฮ้ย พี่ๆ พี่ๆครับ เมื่อกี้มันมีหัวคนโผล่ออกมาพี่ หลังตอไม้ หลังโพรงไม้น่ะ เจอปะ นั่นน่ะ เจอปะ เจอปะ ทุกคนเจอไหม เฮ้ย พี่ทำท่ามันจะดึงอะไรสักอย่างพี่ ให้ค้นตัวได้ปะล่ะ
เข้ามา มึงเข้ามา มึงอยากได้คืน มึงเข้ามา
มึงให้กูค้นตัวมึงปะล่ะ
มึงเข้ามาค้นเลย
มึงท้ากูเหรอ
มึงเข้ามาค้นที่ตัวกูมา
ก็สวัสดีทุกคนนะ กราบสวัสดีทุกคนจริงๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ตอนนี้ผมกำลังเดินตามรอยไอ้คนที่มันแอบมองผม และผมมีความคิดว่ามันอาจจะมีส่วนในการขโมยแหวนของดวงฤดีที่วางไว้ตรงหินหรือเปล่า ซึ่งมันทำท่าทีลับๆล่อๆ ตอนแรกนะ ทุกคน มันแอบยืนมองผมหลังกอไผ่ เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมลงไป พี่ๆลองดูต่อเนื่องนะ ดูคลิปแรกก่อนนะ ว่าผมเจอมันได้ไงนะ ผมกำลังเดินตามไป ซึ่งผมเองก็มาทางนี้ ทางที่มันวิ่งมาคือทางนี้ ผมไม่รู้ว่ามันไปจบที่ไหนยังไง แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันรู้ตัวหรือยังว่าผมตามมันมาถึงนี่แล้ว ผมมั่นใจว่าเส้นทางนี้แหละในการเดินเข้าเดินออกของมัน ผมมั่นใจว่ามันเป็นคนที่แบบหาของป่าทั่วไปนั่นแหละ แต่มันบังเอิญไปเจอ หรือว่าไปเห็นแหวนของดวงฤดีที่วางไว้ตรงหิน มันก็เลยหาโอกาสนี้ในการขโมย ผมว่ามันต้องการของเนี่ยไปขายเพื่อเอาเงินนะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเฝ้ามองว่าถ้าไปต่อข้างหน้า จะเป็นซุ้มของมันหรือเปล่า พวกซุ้มโจรเนี่ย เพราะว่าผมมาคนเดียว ตอนนี้ผมเดินตามมาได้ระยะใหญ่ ได้ระยะทางไกลพอสมควรแล้ว ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะไปสิ้นสุดที่ไหน หรือจะเจอมันจุดไหนยังไง ตอนนี้ผมนั่งพักอยู่นะ ผมเห็นแวบๆข้างหน้านู้น มันเดินพ้นนี่ไปแล้วทุกคน ผมเลยเปิดคลิปให้พี่ FC ดูก่อน ผมคิดว่าผมอยู่ห่างจากมันพอสมควรที่มันไม่สามารถมองเห็นผมได้ รอบๆผมตอนนี้เป็นป่าล้อมรอบนะ ผมอยากรู้มากว่ามันเป็นใครหรือ มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับแหวนแต่ทำไมมันถึงหนีผมนี่คือสิ่งที่ผมสงสัยด้วยอยากรู้จริงๆว่ามันหนีทำไมนะ ก็ไปดูกันว่าถ้าผมเจอมัน หรือว่ารู้ความจริงมันจะบอกอะไรกับผมบ้าง นะ ถ้าเป็นคนที่เอาแหวนจริงผมจัดการเด็ดขาดแน่ๆ แต่ถ้าไม่ใช่คนที่เอาแหวนไปแล้วทำไมถึงหนีผม อันนี้ผมต้องรู้คำตอบจากมัน ยุงกัด โห ไปพี่ๆฝากพี่ FC นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ ฝากพี่ FC อย่ากดข้ามโฆษณาในการดูคลิปนะครับผมเพื่อ support เราอีกหนึ่งช่องทางแล้วก็ให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปนะไปลุ้นกันว่ามันจะเป็นโจรอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่าหรือจะเป็นชาวบ้านที่ตกใจแล้วก็หนีหรือเปล่าไป ไปทุกคน เริ่มเดินทางตามรอยมันต่อนะ ยุงเยอะมาก เสียงกอไผ่ในแอปหลอนเนี่ย ซึ่งผมเองก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียม ของอาคมอะไรมาทุกคนนะที่ป้องกันตัวผม รีบมาจริงๆนะ ก็เลยเตรียมอะไรไม่ทันทุกคน มันอยู่ใกล้แหล่งน้ำทุกคนนะผมว่ามันใช้ พื้นที่แถวนี้ในการหลบซ่อนตัวแน่นะเจอปะมีแหล่งน้ำเนี่ยมันอยู่ได้ถ้ามีแหล่งน้ำ ทุกคนทุกคน ทุกคน ผมเจอมันเป็น ซอกใต้เพิงหินจะมีรูเข้าอยู่ไม่รู้เป็นถ้ำหรือเปล่านะ เจอปะเจอปะ หรือ จะเป็นที่กบดานมันหรือเปล่าทุกคน ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะ ใช่ปะมันมีช่องทางเข้าอยู่อะ ทุกคนคิดว่าไง ควรเข้าไปดูไหม แต่ในใจผมอยากเข้าไปดูเหมือนกันว่าเป็นที่อะไรกันแน่นะ ผมว่ามีโอกาสที่เป็นที่กบดานมันนะ มันทำให้ดูแบบเนียนตา ทำให้คนอื่นแบบจับไม่ได้ว่ามันอยู่ที่นี่หรือเปล่า มันสามารถซ่อนตัวได้พี่เจอปะ หาทางไปดีกว่า ทางอยู่ไหนวะ ที่แม่งเขียวชอุ่มมากเลยอะ อุดมสมบูรณ์จัด แต่ผมไม่เจอมันแล้ว ตอนนี้มันเงียบไปแล้วนะ มันหายไปแล้วอะจากเรดาร์ผมอะ ยุงเยอะมาก กันยุงไม่เอามาทุกคน แต่ว่าจะมาหาแหวนเฉยๆไง แต่บังเอิญมาเจอสิ่งที่เราไม่คาดคิด ไปเจอปริศนา ไอ้คนปริศนาที่มันแอบซ่อมย่องๆมองๆผม ยุงเยอะมาก นี่ป่าลึกเลยนะเนี่ย ผมพยายามดูทุกทิศทางว่ามันอยู่ไหน ตอนนี้ผมมาหาทางลงไปที่ไอ้ที่เป็นเพิงหินเมื่อกี้อยู่ว่ามันไปทางไหนยังไง เพราะว่าผมจะไปดูว่าเพิงหินจุดนั้นเป็นถ้ำหรือเปล่า อาจจะเป็นที่กบดานพวกมันก็ได้นะ แต่ยังไม่รู้ตอนนี้มันมีกี่คนยังไง ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เม้นต์กันเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะ พวกผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็จะพยายามลงคลิปให้พี่ FC ได้ดูกันทุกวันทุกวันนะ ทุกคนผมพยายามหาทางไปอยู่ จะไปจุดนั้นทุกคนใช่ปะ ใต้เพิงหิน หาทางไปก่อนนะ ไม่รู้ต้องไปทางไหนยังไง หาทางลงก่อนอันดับแรก ตัวใหญ่มาก ลงทางไหนวะเนี่ย ต้นไม้โคตรต้นใหญ่มากพี่ FC ดิ ลงเลยไหมเนี่ย เริ่มเหนื่อยแล้วขอนั่งพักก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน พี่ครับ ตอนนี้ผมมานั่งพักทุกคนนะ โอ้ ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนไปเจอโผล่ใต้เพิงหินนั้นยังหาไม่เจอ ซึ่งไม่รู้ว่า พวกมันอยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่าอย่างนี้ผมคิดไว้หรือเปล่าผมอาจจะคิดแบบผิดไปก็ได้แต่ว่า ไปดูก็ไม่เสียหายนะ โอ้ยตั้งไม่ได้ทุกคน โอเค คิดว่าไปดูก็ไม่เสียหายนะทุกคนนะไปดูเพื่อความชัวร์อาจจะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรอาจจะมี หรือเปล่า โอ้ย้อนแสงมาก โอ้ยหงายหงายหงาย ตั้งไม่ได้จริงๆเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมใช้เวลา 3 ชั่วโมงอะเดินตามมันมาเนี่ย ก็ยังไม่เจอแบบเต็มๆสักทีนะ ถ้าผมตามมาขนาดนี้แล้ว ถ้ามันไม่ได้เป็นคนเอาแหวนไปอะ ผมคงจะเสียเที่ยวน่าดู แต่ว่าไม่เป็นไร ก็จะให้ผมพิสูจน์ให้พี่ FC ได้เห็นว่ามันเป็นใคร แล้วก็มันเป็นคนดีหรือไม่ดี ถ้าเป็นคนดีจริงมันไม่แอบมองผมใช่ไหมทุกคน ยุงก็เยอะมากๆนะพี่ ผมไม่ยินมันเสียงใครคุยกันเลย ด้านหลังผม ผมว่ามีโอกาสจะเป็นมันหรือเปล่า ไปดูกันดีกว่า ข้างหลังผมมันมีเสียงคุยกันข้างหลังนะ อาจจะเป็นมันหรือเปล่า คนที่ผมเดินตามหาหรือเปล่า ไหนวะเนี่ย ต้องขึ้นบกอะ ลงไม่ได้อะ ได้ยินเสียงจากด้านนู้น ไปดูกันว่าจะเจออะไรหรือเปล่า ขี่ไปครับ ต้นไม้ใหญ่มาก โอ้ย มาที่ไหนวะเนี่ย โอ้ ต้นใหญ่มากพี่ เสียดายมากเลยอะ น่าเป็นพายุลมแรงจริงๆนะ โอ้ ตัวอะไรวะ เกาะผมนะ ผมรีบออกมาก่อน กลัวเป็นพวกแตนนะ ไม่ปลอดภัย ทุกคนดิ ต้นใหญ่มากเลยอะ เห็นปะวะ ตรงนี้ไม่มีน้ำนะ เป็นร่องน้ำ อุ๊ย จะมีน้ำก็ต่อเมื่อช่วงที่น้ำแบบแรงจริงๆ แล้วก็น้ำหลาก มันถึงจะเอ่อท่วมมาฝั่งนี้นะ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ไม่น่ามีน้ำไหลมาฝั่งนี้ อะไรวะ จิ้งเหลน ว้าว ผมไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย มันสวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย พี่ ข้างหน้ามันมีตอไม้ใหญ่ๆ อยู่นะทุกคน เจอปะ ไปดูกัน มีน้ำขังอยู่หน่อยนึง มีน้ำขังอยู่หน่อยทุกคน ตอไม้อะไรวะ ใหญ่มากเลยอะ ไปดูกันว่าจะเจออะไรไหมทุกคน พี่ ไปดูกันว่าตรงโพรงไม้มันจะมีอะไรแปลกๆ หรือเปล่านะ ซึ่งผมคิดว่าเป็นที่ที่มันสามารถกบดานได้ แล้วก็ใต้โพรงไม้มันเป็นร่มๆ นะทุกคน ไป เฮ้ย พี่ๆ พี่ๆ ครับ เมื่อกี้มันมีหัวคนโผล่ออกมาพี่ หลังตอไม้ หลังโพรงไม้น่ะ เจอปะ นั่นน่ะ เจอปะ เจอปะ ทุกคนเจอไหม ทุกคน มันถามผมเป็นใคร แล้วพี่เป็นใคร พี่ไปแอบมองผมที่ผมไปนั่งตรงริมน้ำเมื่อกี้ ตรงห้วยอะ พี่แอบมองผมทำไมอะ จะไปหาของป่า
โจรกูเลยไม่กล้าเข้าไปหามึง
แล้วถ้า พี่ผมถามพี่หน่อย พี่เจอแหวนอะไรไหมผมเคยวางแหวนตรงนั้นพี่เจอแหวนผมไหม
แหวนอะไรของมึงวะ
แหวนก็คือแหวนอะ
แหวนอะไรเลย
แหวนผมนั่นแหละพี่เจอไหมพี่ได้เป็นคนเอาไปไหมเนี่ยฮะ
กูไม่ได้เอาไป
แล้วพี่ไปแอบมองทำไมอะ
กูกลัวมึงไงกูคิดว่าเป็นโจร กูไม่กล้าเข้าไปหามึง ตอนนี้กูจะไปหาคนตากูเจอมึงกูเลยไม่กล้าไป
ผมตามพี่มาเพื่อมาถามเรื่องนี้แหละพี่เป็นคนเอาแหวนไปหรือเปล่า บอกผมมาดีถ้าเอาไปก็คืนผมมาแค่นั้นแหละผมจะไม่อะไรกับพี่เลย
กูไม่ได้เอาอะไรไปทั้งนั้น
พี่ไปนั่งมองทำไมเล่าไปยืนมองผมทำไม ไปแอบมองทำไมเล่า
ไม่กล้าเข้าไปหามึง
ถ้าพี่บริสุทธิ์ใจจริงพี่ไม่หนีหรอก
ตรงนั้น มันเป็นทางผ่านของกู
ถ้าพี่ ถ้ามึงเป็นคนดีจริงๆมึงไม่หนีหรอกเฮ้ย มึงต้องสู้กับกูดิ
กูกลัวมึงไง
จะกลัวทำไมกูไม่มีอาวุธอะไรสักอย่างเลย
กูไม่ไว้ใจพวกใครเด็ดขาดในป่าเนี่ย
พี่ครับผมว่ามันแปลกๆในคนเนี้ย
กูเคยเจอมาแล้ว
มึงเป็นโจรหรือเปล่าวะ เฮ้ยพี่ทำท่ามันจะดึงอะไรสักอย่างพี่ ทุกคนมันทำท่ามันจะดึงอะไรสักอย่างครับผมว่ามันมีอะไรปิดบังผมนะเฮ้ยพี่มีอะไรปิดบังผมเปล่าวะ
จะอะไรมึงอีก กูบอกกูไม่มีอะไร
ถ้าพี่เป็นคนเอาแหวนผมไปพี่บอกผมมาเลยผมจะขอแหวนคืนแล้วพี่ก็ไปตามทางพี่
ไม่มีมึงดูกูมีอะไรไหม
ให้คนค้นตัวได้ปะล่ะ
มึงเข้ามามึงเข้ามามึงอยากได้คืนมึงเข้ามา
มึงให้ค้นตัวปะล่ะ
มึงเข้ามาคนเลย
มึงท้ากูเหรอ
มึงเข้ามาคนที่ตัวกูมา
นี่หนีทำไมอ่ะ
ก็ให้มึงเข้ามาเข้ามาคนที่ตัวกู
มึงหนีทำไม
กูไม่ได้หนีกูจะให้มึงเข้ามาคนที่กูนี่
พี่ มันเหน็บไปไว้ข้างๆเอวมันพี่ มึงมีอาวุธเหรอวะ
กูให้ป้องกันตัว
ทุกคนมันทำท่ามันจะดึงอะไรสักอย่างทุกคน มึงแน่จริงไหมให้กูค้นตัวมึงแล้วมึงถ้ามึงบริสุทธิ์ใจจริง
มึงก็เข้ามาคนกูให้มึงเข้ามาคน
ถ้ามึงเป็นคนดีจริงให้กูค้นดิ
มึงก็เข้ามา มึงเข้ามาคนนี่มา
พี่ ผมไม่รู้นะผมไม่มั่นใจนะไม่รู้ว่ามันมีอะไรติดตัวหรือเปล่านะแต่มันทำท่าเหมือนฝั่งขวามือมันอะ มันมีอะไรเหน็บไปที่เอวอะทุกคน
มึงเข้ามาคนดิ
ผมไม่พกอะไรมาเลยทุกคนมาตัวเปล่า
มึงรออะไรมึงอยากได้คืนมึงเข้ามาค้น กูบอกกูไม่มีมึงก็ยังจะหาที่ตัวกู ถ้ามึงไม่เข้ามา กูก็จะไปแล้ว กูไม่อยากเสียเวลากับมึง
วันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอก วันนี้มึงอาจจะรอดไปได้นะ เดี๋ยววันหน้ากูเอาของมาพร้อม อาวุธกูมีเหมือนกันแหละ
แล้ว มึงไม่มาค้น กูเปิดโอกาสให้มึง มึงก็ไม่เข้ามา
ทุกคน ผมไม่กล้าเสี่ยงนะ เพราะว่าชีวิตผมถ้าผมอยู่ต่อผมหาแหวนใหม่ได้ แต่ว่าถ้าผมเกิดอะไรขึ้นมา มันยิงผมขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมไม่สามารถหาแหวนมาได้อีกเลย เสียใจอีกนาน มึงจะเอางี้ใช่ป่ะ มึงจะไม่ให้กูค้นดีๆนะ มึงไม่เปิดหน้าเปิดตานะมึง ได้ กูต้องเจอมึงอีกสักวันแหละ วันนี้อาจจะเป็นวันของมึงที่มึงรอดไปได้นะ วันหน้าต้องเป็นวันของกูบ้างแหละทุกคน รอบหน้าว่ากันใหม่นะ วันนี้ผมคิดว่าผมไม่พร้อมสู้กับมัน มันมีอาวุธผมไม่มีนะ ไม่เป็นไร มันต้องอยู่แถวนี้แหละ มันอยู่ละแวกนี้ ผมจะกลับมาอีก พร้อมอาวุธติดมือมานะ ได้เจอกูแน่มึง กลับก่อนทุกคน ตอนนี้ไม่ปลอดภัย